สวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่ 799 นะครับทีนี้เราก็มาทำรูปให้มันโค้งเข้ากับแก้วนะครับเพื่อให้ดูเหมือนจริงนะเวลาที่ เอาไปโชว์ใน Facebook หรือในรูปงานร้านนะครับก็เอาไปโชว์ได้ไม่ต้องไปยิงจริงให้เสียตังค่าแก้วนะครับ เราก็ทำเป็นแค่เป็นรูป Mockup เฉยๆก็ได้นะครับ เราเมื่อเราทำเส้นจากวิดีโอ 799 แล้วเราก็มาวางไว้ที่ตำแหน่งของ รูปภาพนะครับ แล้วก็ เราก็จะมาลงสีให้ดูเหมือนจริงนะครับ อันนี้ผมลงเป็นสีขาวไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาทำเข้าโค้งนะครับเราก็ใช้เครื่องมือ Evelope นะครับเราจับไปตัวรูปไว้แล้วก็เปิดเครื่องมือ Evelope Tool นะครับ นี่ครับจะอยู่เดียวกับ ตัว นี้นะครับ ก็เลือก Evelope Tool แล้วเพื่อนสมาชิกก็จับโหนดตรงกลาง2โหนดนี้ลบทิ้งไปนะครับหลังจากลบทิ้งไปแล้วเราก็ดึงโค้งลงมานะครับ ดึงไอ้ตรงขอบๆนี้นิดนึงนะครับ สาเหตุที่เราต้องลบโหนดทิ้งไปเพราะว่าเวลาดึงโค้งจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เวลาโค้งนี่ก็ต้องดูว่า ช่วงด้านโค้งด้านบนเนี่ยให้มันโค้งเหมือนกับด้านแก้วข้างบน ส่วนด้านล่างก็ให้โค้งเหมือนด้านแก้วข้างล่างนะครับเพื่อที่จะให้เขา ดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ต้องพยายามโค้งเท่ากับพื้นด้านล่างนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็มาดูเงาสะท้อนของเขานะครับเราก็ลงเป็นสี ดำ ใช้เครื่องมือนี่นะครับ Interactive Fill Tool แล้วเราลากนะครับตรงนี้เป็นส่วนสีดำใช่ไหมเรามองจากข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ดำเราใส่ดำเข้าไปก่อนนะครับจากตรงนี้ก็เป็นสีขาวอยู่ช่วงนี้เราก็ใส่สีขาวไปช่วงนี้นะครับ ทีนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นสีดำนะเอาอ่อนหน่อย นี่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ เรามองจากด้านบนนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีดำ แต่ก็ไม่ดำสักขนาดนี้นะครับ ดำน้อยหน่อย ดำน้อยหน่อย ถ้าดูจากตัวที่เป็นเส้นเนี่ยครับ ตรงนี้เราก็ทำให้มันอ่อนลง อย่าให้มันเข้มเกินไปแล้วตรงนี้ก็ ถ้ามันไม่พอใส่ขาว2อันเดี๋ยว อย่าใส่ผิดนะครับถ้าใส่ลงไปโดนเลยต้องใส่ลงเส้นพอดี เนี่ยเราก็จะคุมด้านบนได้เนี่ยคุมด้านนี้ได้ ถ้าขาวไปเราอ่อนหน่อยนะครับ ตรงนี้จะใหญ่เลยนะครับดำนิดนึง แล้วก็เอาขาวเข้าไป ถ้าไม่ได้เอาดำ2อัน เพื่อเพิ่มความหนาของตัวมันให้เหมือนกับข้างบนนะครับ มองดูจากข้างบนเป็นหลัก อย่างนี้นะครับ ก็จะได้แก้วมันก็จะดูโค้งไปตามตัวแก้วแล้ว ถ้ามองไกลๆนี่ดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นของจริงกับของปลอม <laughs> ตัวเองดูไม่ออก หรือว่าเราใช้วิธีทำอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็คือทำใสนะครับทำให้มันใสลงไป เอาไอ้ตัว Mockup รูปภาพเข้ามาแปะไว้ด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ต้องเอาตัวให้มันเท่าๆกันด้วยนะครับ แล้วก็ทำใส ทำใสแบบยูนิฟอร์ม ครับ แล้วก็ให้มันอ่อนจัดๆนะครับ แล้วก็ทำย่อลงไป คือต้องให้ขนาดมันเท่ากันนะ ปิดอยู่ด้านบนอีกทีหนึ่งมันก็จะแบบว่า ดูเนียนขึ้นนะครับ ลองทำกันดูครับ แล้วก็ติดขัดตรงไหนก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้ครับ